เมื่อลูกชาวนาดันไปเจอไข่มังกรในตำนาน สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องเอลากอน ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน เจ็ดสิบเอ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของดินแดนที่มีชื่อว่าอาลาเกเซีย ซึ่งเป็นดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเหล่านักรบคู่มังกร โดยภารกิจของพวกเขาคือการปกป้องดินแดนแห่งนี้ให้สงบสุข แต่ทว่าหลายปีมานี้พวกเขากลับทะนงตนและเริ่มต่อสู้ห้ำหั่นกันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจ กันบาทอลิกหรือนักรบคู่มังกรคนหนึ่งจึงเล็งเห็นจุดอ่อนนี้และได้ทำการทรยศ ว่ากันว่าในสงครามเขานั้นได้ทำการสังหารนักรบรวมถึงมังกรทุกตัวในดินแดน และนับแต่นั้นเป็นต้นมาดินแดนอาลาเกเซียจึงถูกปกครองโดยกาบาทอลิก เขาได้ยกตนขึ้นครองเป็นกษัตริย์และได้ทำการสังหารวาเดนหรือกลุ่มต่อต้านจนทั้งหมดต้องรีบหนีเข้าไปหลบซ่อนในเทือกเขาและเฝ้ารอว่าสักวันพวกเขาเนี่ยจะสามารถกลับมาต่อกรกับกษัตริย์กาบาทอลิกได้อีกครั้ง และเรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นขึ้นในคืนคืนหนึ่งเมื่ออาลีอาหรือหนึ่งในกลุ่มวาเดนได้เข้าไปทำการขโมยก้อนหินจากกษัตริย์กาบาทอลิก เขาจึงได้สั่งให้พวกทหารรีบไปจับตัวเธอมา โดยอาลีอาได้ถูกกลุ่มลูกน้องของกาบาทอลิกซุ่มโจมตีกลางป่า เธอจึงพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อหลบหนีพวกมันออกมา แต่ทว่าสุดท้ายเธอเนี่ยก็ดันโดนเดอร์ซ่าหรือพ่อมดที่เป็นมือขวาของกาบาทอลิกโผล่มาจัดการ โดยเขาได้เสกเปลวเพลิงออกมาล้อมรอบเธอจนไม่มีทางหนีพร้อมบอกให้อาลีอาเนี่ยรีบส่งก้อนหินที่ขโมยมาซะและเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไว้ชีวิตเธอ แต่เมื่ออาลีอาจนมุมเธอจึงตัดสินใจใช้เวทมนต์ส่งหินก้อนนั้นให้หายไปต่อหน้าต่อตาของเดอซาก่อนที่เธอจะถูกพวกมันจับตัวไป ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เอลากอนหรือเด็กหนุ่มชาวนาคนหนึ่งที่กำลังจะออกไปล่าสัตว์ในป่าเหมือนทุกวัน โดยหารู้ไม่ว่าในคืนคืนนั้นมันเนี่ยจะทำให้โชคชะตาของเอลากอนได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เพราะในขณะที่เขากำลังออกล่าสัตว์อยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีก้อนหินประหลาดว้าโผล่มาอยู่ต่อหน้าของเขา เอลากอนจึงรีบเข้าไปดูทันทีว่ามันคืออะไรกันแน่ โดยมันเนี่ยเป็นก้อนหินสีฟ้าขนาดใหญ่ในคืนนั้นเขาเลยตัดสินใจเก็บหินก้อนนั้นติดตัวมาด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นเอลากอนจึงเดินทางไปยังหมู่บ้านเพื่อนำก้อนหินที่เขาเจอไปขายให้กับพ่อค้า โดยเล่าว่าเขานั้นได้บังเอิญไปเจอหินประหลาดก้อนนี้ในเขตป่าสไปซ์ ซึ่งพ่อค้าเนี่ยก็ดูสนใจหินก้อนที่เอลากอนเจออยู่เหมือนกัน ทว่าหลังจากที่เขาได้รู้ว่ามันมาจากเขตป่าสไปซ์แล้วพ่อค้าคนนั้นจึงรีบบอกให้เอลากอนรีบนำมันกลับไปทันทีเพราะเขตป่าที่ว่ามันเป็นเขตป่าของกษัตริย์ทุกสิ่งทุกอย่างในเขตป่านั่นจึงกลายเป็นทรัพย์สมบัติของกษัตริย์กาบาทอลิก ทว่าเอลากอนเนี่ยก็ไม่ฟังเขาได้นำหินก้อนนั้นกลับไปยังบ้านของเขาทันที ซึ่งเอลากอนก็ได้อาศัยอยู่กับลุงและโลลันหรือญาติของเขา โดยเอลากอนและโลลันเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันมากและมักชอบหยอกล้อและฝึกฝีมือการต่อสู้กันอยู่เสมอ โดยในวันนั้นหลังจากที่เอลากอนกลับถึงบ้านเขาเนี่ยจึงนำหินก้อนที่เขาเจอออกมาเก็บและได้ไปช่วยโลลันและลุงของเขาทำสวน ซึ่งโลลันเนี่ยก็ได้ตัดสินใจบอกกับเอลากอนว่าเขาเนี่ยจะออกเดินทางไปจากหมู่บ้านในวันพรุ่งนี้เนื่องจากว่ากษัตริย์กาบาทอลิกเนี่ยต้องการชายหนุ่มจำนวนมากที่อายุถึงเกณฑ์ไปเข้าร่วมกองทัพและโลลันเองก็อายุถึงเกณฑ์นั่นแล้วเขาเลยตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไปหางานทำเพื่อหนีกองทัพ เอลากอนที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็เศร้าไปเลยครับเพราะโลลันเป็นลูกพี่ลูกน้องเพียงคนเดียวของเขา จากนั้นก็ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นโลลันได้เตรียมออกเดินทางตามที่เขาเคยบอกซึ่งเอลากอนและลุงเนี่ยก็ได้ออกมาล่ำลาโลลันและอวยพรขอให้เขาโชคดี และพอตกเย็นจู่ๆไอ้ก้อนหินที่เอลากอนเจอเนี่ยก็ได้ขยับเองเขาเนี่ยจึงรู้ครับว่าแท้จริงแล้วมันเนี่ยไม่ใช่ก้อนหินแต่มันคือไข่นั่นเอง โดยไข่ใบนั้นได้แตกออกมาและเผยให้เห็นเจ้ามังกรสีฟ้าตัวเล็กที่อยู่ภายในนั้น ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นไข่ของมังกรนะครับ เอลากอนเนี่ยก็ดูตกใจมากเพราะเขาไม่เคยเห็นมังกรมาก่อน และหลังจากที่เขาได้สัมผัสกับมังกรตัวนั้นจู่ๆเอลากอนเนี่ยก็ได้หมดสติไป ซึ่งการแตะตัวมังกรในครั้งนั้นมันจึงทำให้นักรบคู่มังกรที่เหลือได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของนักรบคู่มังกรคนใหม่ และพอเขาฟื้นขึ้นมาอีกทีเอลากอนเนี่ยก็ได้มองไปเห็นรอยแผลเป็นที่ปรากฏบนฝ่ามือของเขา เอลากอนเลยตัดสินใจว่าจะเลี้ยงเจ้ามังกรตัวนั้น จากนั้นก็ตัดมาที่กษัตริย์กาบาทอลิกหลังจากที่เขาได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของนักรบคู่มังกรคนใหม่ เขาจึงได้ส่งให้เดอร์ซ่าหรือพ่อมดที่เป็นมือขวาของเขาออกไปตามล่านักรบคู่มังกรคนนั้นทันที เดอร์ซ่าจึงได้อัญเชิญลูกสมุนของเขาขึ้นมาและออกคำสั่งให้พวกมันไปสังหารเอลากอนซะ คืนนั้นเอลากอนได้เข้าไปในเมืองและได้บังเอิญไปได้ยินเรื่องที่พวกคนแก่คุยกัน เขาเลยตัดสินใจเข้าไปนั่งฟัง โดยมีบลอมหรือลุงคนหนึ่งได้พูดให้ทุกคนฟังว่าเมื่อก่อนที่ดินแดนแห่งนี้เนี่ยมันเคยรุ่งเรืองกว่านี้มาก จากนั้นเขาจึงเล่าถึงสงครามของพวกนักรบคู่มังกรให้ทุกคนฟังพร้อมบอกว่ากษัตริย์กาบาทอลิกเนี่ยเป็นนักรบคู่มังกรที่ทรยศทุกคนและตัดสินใจยึดอำนาจเอาไว้เองพร้อมกำจัดทุกคนที่ต่อต้านเขา พวกทหารที่ได้ยินจึงเข้ามาสั่งห้ามบลอมให้เลิกพูดเรื่องนี้ซะก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกแขวนคอบลอมเลยตัดสินใจเลิกพูดและกล่าวทิ้งท้ายว่าสักวันเวลาของนักรบคู่มังกรเนี่ยจะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่เอลากอนได้ยินเรื่องนักรบคู่มังกรนั่นแล้วเขาเนี่ยก็ดูสนใจมันมาก จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไป เอลากอนได้เริ่มเลี้ยงมังกรสีฟ้าตัวนั้นจนมันเริ่มเติบใหญ่และสามารถบินได้เอง โดยมันได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าและได้แปลงร่างกายเป็นมังกรขนาดใหญ่และบินลงมากลับมาหาเอลากอนอีกครั้ง ซึ่งเอลากอนเนี่ยก็ตกใจมาก แถมมันเนี่ยยังสามารถสื่อสารกับเขาได้อีก โดยมังกรตัวนี้มีชื่อว่าซาเฟียล่า และมันก็ได้เฝ้าคอยเอลากอนมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว เขาเนี่ยได้ถูกรับเลือกให้กลายเป็นนักรบคู่มังกร จากนั้นก็ตัดมาที่กลางดึกของคืนวันเดียวกัน เอลากอนได้แอบไปหาบลอม หรือชายแก่ที่เล่าเรื่องนักรบคู่มังกรให้เขาฟังเมื่อคราวก่อน โดยเอลากอนได้บังเอิญเข้าไปเห็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องมังกรที่ถูกวางอยู่ เขาจึงพยายามขอร้องให้บลอมช่วยเล่าเรื่องของพวกมังกรให้ฟังหน่อย แต่ทว่าบลอมเนี่ยก็ดูเหมือนไม่อยากจะให้เอลากอนมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ พร้อมไล่ให้เขากลับไปซะ ในคืนนั้นเอลากอนจึงยอมกลับไป แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังจะเดินกลับบ้าน เอลากอนก็ได้บังเอิญไปได้ยินพ่อค้าเมื่อตอนต้นเรื่องที่กำลังถูกลูกสมุนของเดอร์ซ่ารีดถามข้อมูลของเอลากอนอยู่ ซึ่งหลังจากที่มันได้รู้ที่อยู่ของเขาแล้ว มันเนี่ยจึงรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของเขาทันที เอลากอนที่รู้แบบนั้นจึงพยายามวิ่งกลับบ้านเพื่อไปเตือนลุงของเขา แต่ทว่าในระหว่างทางซาเฟียล่าเนี่ยก็ได้โผล่มาจับตัวเขาซะก่อน พร้อมบอกว่าพวกมันเนี่ยกำลังออกตามล่าตัวเขา เอลากอนจึงบอกว่าเขาต้องรีบกลับไปเตือนลุงที่อยู่บ้าน ซาฟิล่าเนี่ยจึงพาเอลากอนบินกลับมาส่งที่บ้าน ซึ่งพอมาถึงก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะสายเกินไปแล้ว เอลากอนได้พบร่างของลุงที่กำลังนอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน มันเลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และโทษว่ามันคือความผิดของซาเฟียล่า เพราะหากเขาไม่เก็บไข่ใบนั้นมาแต่แรก เรื่องทุกอย่างก็คงไม่เป็นแบบนี้ เอลากอนจึงตัดสินใจไล่ซาเฟียล่าไปซะ จากนั้นไม่นาน บลอมเนี่ยก็ได้โผล่มา โดยเขาได้บังเอิญไปเห็นรอยแผลเป็นบนฝ่ามือของเอลากอน มันเลยทำให้เขาได้รู้แล้วว่าเอลากอนคือนักรบคู่มังกรคนต่อไป บลอมเนี่ยจึงรีบพาตัวเอลากอนหนีไปพร้อมกับเขา เพราะตอนนี้ลูกสมุนของกษัตริย์กาบาทอลิกกำลังออกตามล่าตัวเอลากอนอยู่ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาออกเดินทางกันได้สักพัก บลอมจึงบอกว่าเอลากอนเนี่ยเป็นความหวังเดียวของพวกวาเดนและกลุ่มต่อต้าน ต่อมาบลอมเนี่ยจึงบอกให้เอลากอนเรียกมังกรของเขาออกมา เพราะเขารู้ว่าเอลากอนเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับมังกรผ่านทางจิตใจได้ เอลากอนเลยตัดสินใจเรียกหาซาเฟล่าอีกครั้ง พร้อมขอโทษที่ตอนนั้นเขาไล่มันไป จากนั้นไม่นานซาเฟล่าเนี่ยก็ได้โผล่มา ซึ่งหลังจากที่บลอมได้ตรวจสอบลักษณะมังกรตัวนี้เสร็จ เขาเนี่ยจึงบอกว่ามันคือมังกรที่ใช้ได้เลย และอีกไม่นานมันเนี่ยก็จะแข็งแรงพอให้ขี่ได้ เอลากอนพอได้ยินแบบนั้น เขาเลยตอบว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นนักรบคู่มังกร เพราะเขาเนี่ยไม่ได้ร้องขอว่าอยากจะเป็น บลอมจึงบอกไปว่าเอลากอนเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกเลือก ชะตาได้ลิขิตให้เขาเป็นนักรบคู่มังกร ไข่มังกรจะถูกฟักก็ต่อเมื่อมันถูกสัมผัสโดยผู้ขี่ของมัน ซึ่งมังกรตัวนี้เนี่ยรอคอยเอลากอนมาหลายพันปีแล้ว ตอนนี้กาบาทอลิกกำลังตามล่าตัวเอลากอน ซึ่งหากเอลากอนตายซาเฟล่าหรือมังกรของเขานั้นก็จะตายตามไปด้วย ซึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จทั้งสองจึงเริ่มออกเดินทางกันต่อ โดยทั้งคู่เนี่ยต้องเดินทางไปที่เชิงเขาเพื่อไปหาพวกวาเดน แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเนี่ยจะต้องเดินทางผ่านหมู่บ้านที่มีชื่อว่าดาเลสซะก่อน และอาจต้องใช้เวลาเดินทางกันถึงห้าวัน ซึ่งในระหว่างนั้นบลอมเนี่ยก็ได้ฝึกทักษะการต่อสู้ให้กับเอลากอนด้วย ทั้งสองยังคงมุ่งหน้าไปที่เชิงเขา จากนั้นวันเวลาก็ได้ผ่านไป จนกระทั่งทั้งสองเนี่ยได้ผ่านมาจนถึงหมู่บ้านดาเลส โดยบลอมได้สั่งให้เอลากอนไปซื้อขนมปัง ในระหว่างที่เขาเนี่ยไปทำธุระ พร้อมสั่งกำชับว่าห้ามคุยกับใครเด็ดขาด ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองแยกกัน เอลากอนเนี่ยก็ได้บังเอิญหลงเข้าไปในตำหนักของนักพยากรณ์คนหนึ่ง โดยนักพยากรณ์คนนั้นได้บอกว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะทำนายอนาคตให้เอลากอนเอง และดูเหมือนว่าเอลากอนก็จะสนใจอยู่เหมือนกัน ซึ่งคำทำนายของเธอได้กล่าวไว้ว่า อีกไม่นานจะมีสงครามรายล้อมตัวเขา และจะมีความตายรอคอยเขาอยู่ เอลากอนเนี่ยมีพลังบางอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้ โดยหลังจากที่เขาได้ฟังคำทำนายทั้งหมด ก็ดูเหมือนว่าเอลากอนเนี่ยจะไม่เข้าใจมันสักเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากที่เขาออกมาจากตำหนัก สมุนของกาบาโทลิกก็ได้โผล่มาทำร้ายเขา แต่โชคยังดีที่บลอมเนี่ยได้เข้ามาช่วยเอลากอนไว้ได้ทัน ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมันเนี่ยจะหาตัวทั้งสองเจอแล้ว โดยบลอมเนี่ยพยายามจะปกป้องเอลากอน แต่ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะมีมากเกินไป ซึ่งในขณะที่บลอมกำลังจะเสียท่า เอลากอนเนี่ยก็ได้หยิบธนูของเขาขึ้นมา และได้เผลอใช้พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขายิงมันออกไป จนทำให้เกิดเป็นระเบิดสีฟ้าขนาดใหญ่ ก่อนที่เขาจะหมดสติไป และพอเอลากอนตื่นขึ้นมาอีกที เขาเนี่ยเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนทำไมธนูที่เขายิงออกไปมันถึงกลายเป็นแบบนั้น บลอมจึงเล่าว่ามันคือเวทมนต์ที่มาจากซาเฟียล่าหรือมังกรของเขา โดยนักรบคู่มังกรเนี่ยจะสามารถดึงพลังของมังกรออกมาใช้ได้ตามที่ต้องการ ซึ่งเอลากอนเนี่ยก็ดูดีใจมากที่เมื่อคืนเขาสามารถจัดการพวกศัตรูไปได้ บลอมเลยเตือนว่าคาถาบางคาถาเนี่ยก็อาจมีผลต่อร่างกายของผู้ใช้ได้เหมือนกัน บางคาถาก็ทำให้ผู้ใช้อ่อนแรง เมื่อคืนเอลากอนถึงได้หมดสติไป จากนั้นบลอมจึงบอกต่อว่าเอลากอนเนี่ยต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งเพื่อต้านทานผลของมัน ต่อมาเขาได้สอนคาถาเล็กๆน้อยๆให้เอลากอน ก่อนที่บลอมจะบอกว่าตอนนี้เอลากอนเนี่ยน่าจะพร้อมเรื่องการขี่มังกรแล้ว และไม่นานซาเฟล่าเนี่ยก็ได้โผล่มา พร้อมบอกว่าบลอมเนี่ยได้ทำอานมาให้กับพวกเขา เอลากอนเนี่ยจึงได้ขึ้นไปขี่ซาเฟียล่า จากนั้นทั้งสองเนี่ยจึงเริ่มออกบินกันทันที ซึ่งเอลากอนก็ทำได้ดีมาก เขาสามารถบังคับซาเฟียล่าได้อย่างตามใจนึก ทว่าในตอนนั้นเอง เอลากอนก็ได้มองไปเห็นเหล่าสมุนของกาบาทอลิกที่กำลังแอบไล่ตามบลอมอยู่ เขาและซาเฟียล่าจึงมุ่งหน้าไปเล่นงานพวกมันทันที โดยบลอมเนี่ยได้บอกให้เอลากอนรีบหนีไป เพราะเอลากอนยังอ่อนแอเกินกว่าจะสู้กับพวกมันได้ แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่ทันแล้ว เอลากอนได้ถูกพวกมันดักโจมตีจนร่วงตกลงมาจากซาเฟียล่า ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะถูกพวกมันสังหาร บลอมเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเขา ทั้งสองได้เข้าต่อสู้กัน จนสุดท้ายบลอมเนี่ยก็สามารถจัดการกับพวกมันลงได้ ในเวลาต่อมา เอลากอนเนี่ยจึงได้รู้ว่าบลอมนั้นก็เป็นหนึ่งในนักรบคู่มังกรเหมือนกัน บลอมจึงบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นนักรบคู่มังกรอีกต่อไปแล้ว เอลากอนจึงพยายามถามว่ามังกรของบลอมเนี่ยอยู่ไหน บลอมจึงบอกว่ามันตายแล้ว มังกรของเขาถูกนักรบคู่มังกรอีกคนสังหารด้วยดาบสีแดงเล่มนี้ โดยมันเป็นดาบของมอซานหรือหนึ่งในนักรบคู่มังกรที่เป็นเพื่อนของเขาที่ตอนหลังดันแปรพักไปอยู่กับพวกกาบาทอลิก มังกรของบลอมได้เข้ามาช่วยชีวิตเขาไว้จนมันเนี่ยได้เสียชีวิตไป ซึ่งหลังจากวันนั้นบลอมจึงเริ่มออกตามล่ามอซานหรือเพื่อนรักของเขาเพื่อล้างแค้นจนสุดท้ายเขาเนี่ยก็ทำมันสำเร็จ บลอมได้สังหารเพื่อนที่ทรยศและแย่งดาบเล่มนี้มา จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้หนีมาหลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านของเอลากอนมาเป็นเวลาหลายปี ซึ่งตอนนี้มังกรทุกตัวเนี่ยก็ได้ตายไปหมดแล้ว ยกเว้นมังกรของกาบาทอลิก ยุคสมัยนักรบคู่มังกรของทุกคนได้จบลงแล้ว จนกระทั่งเขาเนี่ยได้มาเจอกับเอลากอน จากนั้นก็ตัดมาที่เดอร์ซ่าหรือพ่อมดที่เป็นมือขวาของกาบาทอลิก โดยมันเนี่ยได้จับตัวอาริอามาขังไว้ จากนั้นมันจึงได้ใช้เวทมนต์เพื่อไปเข้าฝันของเอลากอน โดยภายในฝันเอลากอนเนี่ยได้เจอกับอาริอา เธอจึงแนะนำตัวกับเขาว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าหญิงและเป็นพันธมิตรของพวกวาเดน มีเพียงแค่เอลากอนเท่านั้นที่สามารถช่วยเธอได้ เพราะตอนนี้เดอร์ซ่าเนี่ยได้จับตัวเธอไปขังไว้ที่กิริอัต ซึ่งเดอร์ซ่าเนี่ยได้ไปเข้าฝันเอลากอนเพื่อหลอกล่อให้เขามาหา และเมื่อเอลากอนตื่นขึ้นมา เขาเนี่ยก็ได้ไปเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวไปช่วยอาริอาทันที บลอมเนี่ยจึงพยายามจะห้าม เพราะพวกเขาใกล้ถึงที่หมายแล้ว หากเอลากอนไปที่กิริอัต มันเนี่ยก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเปล่า ซึ่งอาริอาเนี่ยไม่ต้องการแบบนั้น และไม่ว่าบลอมจะพยายามพูดยังไง แต่สุดท้ายเอลากอนเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเขาต้องไปช่วยเธอให้ได้ จากนั้นเขาจึงขี่ซาเฟียล่าเพื่อมุ่งหน้าไปที่กิริอัตทันที ซึ่งพอมาถึงเอลากอนเนี่ยก็ได้แอบเข้าไปในนั้นเพื่อช่วยอาริอาออกมา จนท้ายที่สุดเขาเนี่ยก็ได้เจอตัวเธอ อาริอาจึงบอกว่าเอลากอนไม่ควรมาที่นี่ ทิ้งเธอไปซะและรีบออกไปจากที่แห่งนี้ จากนั้นไม่นานเดอร์ซ่าเนี่ยก็ได้โผล่มาเจอตัวเขา ทั้งสองเนี่ยจึงเริ่มต่อสู้กัน โดยเอลากอนพยายามใช้เวทมนต์เพื่อต่อสู้กับเดอร์ซ่า แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็รู้สึกถึงความต่างชั้นของพลัง และรับรู้ว่าเขาไม่มีทางเอาชนะเดอร์ซ่าได้เลย เดอร์ซ่าจึงใช้เวทมนต์เพื่อบังคับหอกให้พุ่งตรงไปปลิดชีวิตของเอลากอนทันที แต่ทว่าบลอมเนี่ยก็ได้โผล่มาช่วยชีวิตเขาไว้ โดยการกระโดดมารับหอกนั่น เอลากอนจึงรีบใช้จังหวะนั้น ยิงธนูไปปักที่กลางหัวของเดอร์ซ่า ก่อนที่เขาเนี่ยจะรีบพาตัวบลอมที่บาดเจ็บและอาริอาหนีไป โดยซาเฟียล่าพยายามจะเข้ามาช่วยทั้งสาม แต่ทว่าพวกทหารเนี่ยก็ได้โผล่มามากเกินไป จนแทบไม่มีเวลาที่จะทำให้พวกเขาหนีไปได้เลย และทันใดนั้นก็ได้มีชายหนุ่มปริศนาคนหนึ่งโผล่มาช่วยยิงสกัดพวกทหารเอาไว้ และบอกให้พวกเขารีบหนีไปซะ มันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถหนีออกมาได้สำเร็จ โดยในคืนนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาพักที่กลางป่า ซึ่งหลังจากที่บลอมได้สติ เขาจึงถามว่าเดอร์ซ่าเนี่ยมันหายหัวไปไหน เอลากอนจึงบอกว่าเขาเนี่ยสังหารมันไปแล้ว บลอมจึงถามว่าเอลากอนได้แทงเข้าที่หัวใจของมันหรือเปล่า เพราะวิธีเดียวที่จะฆ่าพวกมันได้คือการแทงไปที่หัวใจ ซึ่งในตอนนี้บาดแผลของบลอมเนี่ยก็สาหัสมาก บลอมเลยตัดสินใจยกดาบสีแดงของเขาให้เอลากอน พร้อมบอกให้เอลากอนรีบไปหาพวกวาเดนซะ โดยทิ้งเขาไว้ บลอมได้ขอบคุณเอลากอนที่ทำให้เขานั้นได้กลับมาทำหน้าที่นักรบคู่มังกรอีกครั้ง ซึ่งพอพูดจบเอลากอนจึงพยายามใช้เวทมนต์เพื่อรักษาบลอม แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จ เพราะเขายังอ่อนแอเกินไป และในคืนนั้นบลอมเนี่ยก็ได้สิ้นใจไป เช้าวันรุ่งขึ้นซาเฟล่าเนี่ยจึงได้ใช้พลังมังกรในการผลึกร่างของบลอมเอาไว้ เพื่อเป็นเกียรติให้กับนักรบคู่มังกรที่ตายจากไป จากนั้นในเวลาต่อมาจู่ๆอาริอาเนี่ยก็ได้ทรุดลง เนื่องจากว่าเธอเนี่ยถูกเดอร์ซ่าวางยาพิษ มันจึงทำให้เอลากอนเนี่ยต้องรีบพาตัวเธอไปหาพวกวาเดน ซึ่งในเวลาเดียวกันจู่ๆชายปริศนาที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้เนี่ยก็ได้โผล่มา พร้อมบอกว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่าเมอร์ทัก และอยากจะช่วยเอลากอนตามหาพวกวาเดน เพราะเขาเนี่ยรู้จักเทือกเขานั่นดี เอลากอนจึงถามว่าแล้วทำไมเมอร์ทักถึงอยากมาช่วยเขา เมอร์ทักจึงเล่าว่าครอบครัวของเขานั้นถูกพวกกาบาโทลิกสังหารในตอนที่เขายังเป็นเด็ก เขาเลยอยากจะโค่นล้มกาบาโทลิก ซาเฟล่าเนี่ยจึงบอกว่าไม่มีเวลาแล้ว เพราะตอนนี้อาการของอาริอาเนี่ยกำลังแย่ลงไปทุกที และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เอลากอนเลยตัดสินใจรับเมอร์ทักเข้าร่วมการเดินทางด้วยอีกคน โดยเมอร์ทักได้ร่วมนำทางเอลากอนไปยังเทือกเขาเพื่อออกตามหาพวกวาเดน ทั้งหมดได้บุกป่าฝ่าดงกันมา จนสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับพวกวาเดนในท้ายที่สุด ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับอาจิฮัตหรือผู้นำของกลุ่มวาเดน เอลากอนจึงทำการเรียกซาเฟล่าออกมา เพื่อพิสูจน์ว่าเขานี่แหละคือนักรบคู่มังกรที่ทุกคนตามหา พร้อมบอกให้พวกเขาช่วยอาริอาด้วย โดยหลังจากที่พวกวาเดนพาตัวอาริอาไปรักษา ไม่นานก็ได้มีคนมาแจ้งว่าตอนนี้เหล่าสมุนของกาบาโทลิกเนี่ยได้บุกมาจนถึงเทือกเขาแล้ว อาจิฮัตจึงถามเอลากอนว่าเขาจะเข้าร่วมทำสงครามกับพวกวาเดนหรือไม่ ซึ่งเอลากอนเนี่ยก็ตอบตกลง และบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อร่วมต่อสู้กับทุกคน จากนั้นจู่ๆอาจิฮัตเนี่ยก็ได้มองไปเห็นเมอร์ทัก เขาเลยสั่งจับกุมเมอร์ทักทันที พร้อมบอกว่าเมอร์ทักเนี่ยเป็นลูกชายของมอซาน หรือหนึ่งในนักรบคู่มังกรที่ทรยศบลอมนั่นเอง ซึ่งเมอร์ทักก็เล่าว่าเขานั้นเกลียดพ่อของตัวเองมาก และเขาก็ไม่อยากเกิดมาเป็นลูกของคนแบบนั้น แต่อาจิฮัตเนี่ยก็ไม่สน เขาได้สั่งให้ลูกน้องนำตัวเมอร์ทักไปขังทันที จากนั้นก็ตัดมาที่เดอร์ซ่า ตอนนี้เขาได้รวบรวมกองทัพเพื่อเตรียมทำสงครามกับพวกวาเดนในคืนนี้ โดยเขาเนี่ยจะสังหารทุกคนที่คิดต่อต้าน และต้องการจะสังหารเอลากอนด้วยนิ้วมือของเขาเอง ในเวลาต่อมาตามมาที่เอลากอน ดูเหมือนว่าตอนนี้อาการของอาริอาเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นแล้ว และเอลากอนเองก็ต้องเตรียมตัวเพื่อออกรบในคืนนี้ เอลากอนจะได้ถามอาริอาไปว่าทำไมในคืนนั้นเธอเนี่ยต้องส่งไข่มังกรมาให้เด็กชาวนาอย่างเขา อาริอาจึงตอบไปว่าก็เพราะว่าเอลากอนเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกซาเฟียล่าเลือก ต่อมาชาววาเดนเนี่ยจึงเริ่มเตรียมตัวทำสงครามเพื่อรอรับมือกับเหล่าสมุนของกาบาทอลิกที่กำลังจะบุกมา และไม่นานสงครามก็ได้เปิดฉากขึ้น ศัตรูนับร้อยได้บุกเข้ามาจัดการพวกเขาทันที ทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด เอลากอนได้ขี่ซาเฟียล่าไปจัดการพวกมันทันที โดยพวกเขาได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด เดอร์ซ่าได้โผล่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเขา โดยมันเนี่ยได้ใช้เวทมนต์ดำเสกมังกรขึ้นมาเพื่อใช้ต่อกรกับเอลากอนและซาเฟียล่า เอลากอนเนี่ยจึงรีบไปหยุดเดอร์ซ่าทันที ซึ่งเขาเนี่ยพยายามบินเข้าไปจัดการเดอร์ซ่าเพื่อใช้ดาบแทงไปที่หัวใจของมัน แต่มันเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น โดยซาเฟียล่าเนี่ยถูกมังกรของเดอร์ซ่ากัดเข้าที่คอจนได้รับบาดเจ็บ ทั้งสองได้บินต่อสู้กันสักพักจนซาเฟียล่าเนี่ยเริ่มหมดแรง เอลากอนเลยคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ โดยซาเฟียล่าเนี่ยพยายามบินหลอกล่อให้เดอร์ซ่าโจมตีมาที่เอลากอน ซึ่งเขาเนี่ยได้ไปซ่อนที่หางของซาเฟียล่าเพื่อรอโอกาสให้เดอร์ซ่าโจมตีพลาด จากนั้นซาเฟียล่าจึงได้เหวี่ยงหางของเธอเพื่อส่งตัวเอลากอนให้พุ่งตรงไปที่เดอร์ซ่า โดยเขาได้ใช้ดาบแทงไปที่หัวใจของเดอร์ซ่าทันที จนสุดท้ายเอลากอนเนี่ยก็สามารถปราบเดอร์ซ่าได้สำเร็จ แต่ทว่าเอลากอนเนี่ยก็ได้ร่วงตกลงมาเช่นกัน ซาเฟียล่าจึงรีบบินไปรับตัวเขา และสามารถพาตัวเอลากอนลงมาได้สำเร็จ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บของซาเฟียล่าเนี่ยจะน่าเป็นห่วง เพราะเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก และกำลังจะตายลงในไม่ช้า เอลากอนจึงตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดของเขาในการใช้เวทรักษาเพื่อช่วยชีวิตซาเฟียล่า จากนั้นเขาก็ได้หมดสติไป ซึ่งพอเขาฟื้นขึ้นมาอีกที เมอร์ทักจึงเล่าว่าสงครามได้จบลงแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะ เอลากอนจึงถามถึงซาเฟียล่า ซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่เป็นไร นั่นจึงแปลว่าเมื่อคืนเขาเนี่ยสามารถใช้เวทรักษาซาเฟียล่าได้สำเร็จ จากนั้นเอลากอนจึงหันไปถามเมอร์ทักว่าอารีอาเนี่ยเธอไปไหนแล้ว เมอร์ทักจึงตอบไปว่าเธอเนี่ยเดินทางกลับไปยังเมืองของเธอแล้ว ซาเฟียล่าจึงรีบพาเอลากอนบินกลับไปหาอารีอาที่กำลังจะเดินทางกลับ ทั้งสองได้พูดคุยกัน โดยอารีอาเล่าว่าเธอเนี่ยต้องรีบกลับไปยังเมืองของเธอ เพราะกาบาทอลิกได้รู้ถึงการพ่ายแพ้ของเดอร์ซ่าแล้ว และอีกไม่นานเขาเนี่ยต้องกลับมาแก้แค้นแน่ ส่วนเอลากอนเนี่ยก็ต้องรีบกลับไปเตรียมตัวเพื่อรับมือกับพวกมันเช่นกัน เขาเลยถามอารีอาว่าเขาจะได้เจอเธออีกไหม เธอเลยตอบไปว่าวันและเวลามักผ่านไปเร็วเสมอ ไม่แน่วันพรุ่งนี้อาจจะนำพาให้พวกเขากลับมาเจอกันอีกก็ได้ เอลากอนจึงได้กล่าวลาอารีอา ก่อนที่เขานั้นจะขึ้นไปขี่บนหลังของซาเฟียล่าและได้บินกลับวาเดนไป และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ